จะมีเบสลูกไหนที่ทำให้ใจของเรากลับมาตื่นเต้นได้อีกครั้ง และทำมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเสียง และพอดีกับพื้นที่ที่ติดตั้งในรถ Mazda 2 คันนี้ ถ้าไม่ใช่เจ้า Alpine S800 ตัวนี้ แฟนๆ Mazda 2 อย่างเรากำลังมองหา bass box ตัวจบ จังหวะโดนๆ และต้องติดตั้งได้พอดีแม้พื้นที่ที่มีจำกัด Overhorn Sound บางกะปิของเราเริ่มต้นโดยการเลือกใช้ซับที่มีขนาดกว้างพอดีกับฐานเบาะผู้โดยสารโดยเจ้า Alpine S800 นั้นถือว่าตอบโจทย์มากๆครับ มีความกว้างพอดีกับฐานเบาะ โดยกว้างเพียง 345 มิลลิเมตร และยาว 245 มิลลิเมตร เมื่อติดตั้งพร้อมกับชุดสาย แล้วถือว่าเข้ารูปสวยงามครับ ในด้านสเปคนั้นมาพร้อมกับลำโพงขนาด 8 นิ้ว ขับด้วย Power Amp 240 วัตต์ นอกจากนี้ยังมีรีโมทปรับแต่งความดังติดตั้งใกล้กับผู้ขับขี่ ให้การปรับเสียงนั้นทำได้สะดวกมากๆครับหลังจากที่ได้ติดตั้งเข้ารูปกับรถ Mazda 2 โดยรวมแล้วซับใบนี้เน้นไปทางฟังสนุก ฟังเพลินๆ ฟังได้หลากหลายแนว character เสียงเบสจะมีมวลที่ค่อนข้างหนา แรงปะทะดี ลงได้ลึกประมาณนึงเลยครับ เก็บตัวได้ไวเสริมกับลำโพงเดิมของรถ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดตั้งโทร 023753549 Line @overhorn สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ